รวม สี่ บัตรกดเงินสด รายได้ต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาท และสูงสุดอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือนก็สามารถกู้ได้ จะมีสินเชื่อไหนบ้างตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำบัตรกดเงินสดสำหรับใครที่มีรายได้น้อย เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทก็สามารถกู้ได้แล้ว เราไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ บัตรกดเงินสดของ A-Money สำหรับใครที่มีรายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือน บัตรกดเงินสดของ A-Money จะเป็นประเภทหมุนเวียนให้วงเงินกู้สูงสุด ห้า เท่าของรายได้ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีรายได้ต่อเดือน ห้าพัน บาทขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานสามารถติดต่อได้ มีที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน อยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ A-Money ค่ะ สำหรับใครสนใจสินเชื่อนี้นะคะ สามารถสมัครผ่านแอป A-Money ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูบัตรกดเงินสด ยูเมพาสกันบ้างค่ะสำหรับคนที่มีรายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไป ให้วงเงินกู้สูงสุด ห้า เท่าของรายได้ ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หากท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วไม่ถอนออกมาไม่เสียดอกเบี้ยค่ะสำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี มีรายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปค่ะ มีเบอร์โทรสามารถติดต่อได้ มีที่อยู่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสมัครผ่านแอป ยูเมพาส ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ไปต่อกันที่บัตรกดเงินสด Express Cash จากธนาคารกสิกรไทยค่ะ สมัครผ่านแอป K-Pass สำหรับใครที่มีรายได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสามารถผ่อนสินค้าได้ด้วย ครบจบในใบเดียว จะให้วงเงินกู้สูงสุด ห้า เท่าของรายได้ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน และสามารถสมัครได้ทุกอาชีพด้วยสำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีรายได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป มีอายุงาน หก เดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ ต้องมีรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ และต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านแอป K-Pass ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูบัตรกดเงินสดสุดท้ายกันบ้างค่ะ จากบริษัท อีออน ได้รับความนิยมค่อนข้างมาก นั่นก็คือสินเชื่อ Digital Your Cash เป็นสินเชื่อดิจิทัลให้ สอง วงเงินใน หนึ่ง บัตร หนึ่ง วงเงินกดเงินสด จะเป็นสินเชื่อ Digital Your Cash สินเชื่อ Happy Pay จะเป็นสินเชื่อผ่อนสินค้าค่ะ ซึ่ง สอง วงเงินนี้ก็จะแยกกันชัดเจนนะคะ จะเป็นคนละวงเงิน สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด เดือน บุคคลที่สามารถสมัครได้อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี มีรายได้ แปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ และต้องมีอายุงาน สี่ เดือนขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ มีสถานที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ อีออน ค่ะ สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน อีออน Thai Mobile ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสินเชื่อบัตรกดเงินสดสมัครผ่านแอป ทั้ง สี่ สินเชื่อนี้ถ้าหากใครสนใจ ควรศึกษารายละเอียดก่อนสมัครทุกครั้ง ส่วนรายละเอียด THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ